สวัสดีครับ ผมโบ๊ทพิทยารัตน์แสงทองดีครับผม
ผมไปวิศวชิตไลส่วนสกุลครับ
ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ Two Talk ครับ เป็นรายการที่จะสอบถามปัญหาเกี่ยวกับวัยรุ่นกันนะครับ ว่าวันนี้ผมมีคำถามมาถามเขาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความคิดเห็นของเขาเป็นอย่างไรกัน
เอาละครับวันนี้เราจะมาถามถึงปัญหาในวัยรุ่นวัยเรียนนะครับว่ารักที่เหมาะสมและถูกต้องควรจะเป็นอย่างไรครับ
โดยเราจะสุ่มถามคำถามนะฮะกับทั้งกลุ่มผู้ชายและผู้หญิงฮะในมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับ เราไปชมกันเลยครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ
ไปกันเลย
รักที่ถูกต้องและเหมาะสมในวัยเรียนของคุณเนี่ยคืออะไรครับคุณแบงค์
คือต้องบอกก่อนเลยนะครับ เมื่อพศ 2537 เนี่ยท่านคุณปู่และคุณย่าได้กล่าวไว้ว่าในตระกูลของผมเนี่ยไม่ควรมีความรักในวัยเรียนนะครับ ควรจบและมีการศึกษาบวชให้คุณพ่อคุณแม่ และจึงมีความรักในวัยเรียน เอามีความรักได้นะครับ ซึ่งผมไม่เคยมีความรักในวัยเรียนเลยครับ และไม่อยากจะเอามายุ่งแล้วก็ให้เกิดความคิดและความเครียดในวัยเรียนนะครับ แต่ถ้าเกิดมีความรักในวัยเรียนเนี่ยสิ่งเดียวที่ผมควรจะทำคือการป้องกันนะครับ การมีความรักไม่ใช่เรื่องแปลกครับ แต่ที่เรื่องแปลกคือคุณไม่ป้องกันครับ ขอบคุณครับ
ก็รักที่ไม่มากและไม่น้อยเกินไปรักกลางๆรักพอดีค่ะ ไม่ขอในสิ่งที่มันมากเกินไปให้เกียรติผู้หญิงเขาบ้าง ไม่ใช่ว่า พอเป็นแฟนกันก็มีสิทธิ์ที่จะขอมีอะไรกับเขา มันน่าเกลียดเกินไปค่ะอย่างนั้นก็ให้เกียรติเขา ความรักมันมีในหลายรูปแบบไม่จำเป็นต้องมีเซ็กอย่างเดียวค่ะขอบคุณค่ะ
ก็คือการช่วยเหลือกันเวลาในเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชวนกันมาเรียนหนังสือ หรือไม่เวลาไปเที่ยวก็แบบพากันที่ไปไปที่วัดสถานที่วัดหรือไม่ก็ไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันทำให้ถูกกาลเทศะอะค่ะไม่น่าเกลียดเกินไป
ค่ะก็คิดว่ารักกันแล้วก็ช่วยกันพากันเรียนให้จบ แล้วก็ช่วยติวหนังสืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ถูกที่แล้วก็ถูกเวลาค่ะ
เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรคู่ใจค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ ได้ฟังความคิดเห็นของเหล่าบรรดาหนุ่มสาวในมหาลัยไปแล้วนะครับ เราก็สามารถนำไปใช้เป็นบทเรียนหรือข้อคิดให้กับคนอื่นได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปฟังกับคุณไปดีกว่า
เอาละครับคุณผู้ชม ครั้งหน้าทางเราจะมีอะไร จะมีคำถามเด็ด ๆ อะไรมาถามนักศึกษาอีก หรือถามเพื่อนๆ เชิญติดตามชมได้ครับ
ครับผมและสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนใจดีครับจากคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหานะครับ นักศึกษาตั้งครรภ์ไม่พร้อม มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับ เพื่อนใจวัยทีน at HCU นะครับสำหรับวันนี้ทางรายการเราขอลากันไปก่อน ผมและคุณไปเจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ